เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมเดิมนะครับกับ Marvel Super War นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่กันในช่วงจัด10อันดับฮีโร่นะครับหลังจากที่เราเนี่ยห่างหายกันไปนานหลายวันเลยนะครับผมสำหรับการจัดอันดับฮีโร่ในเกมนี้นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาจัด10อันดับฮีโร่ที่มีคนเกลียดมากที่สุดในประเทศไทยณเซิร์ฟไทยนะตอนนี้ณ patch ล่าสุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับที่คนเกลียดแล้วเกลียดเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดทีละตัวแล้วกันเนาะนะครับมี10ตัวนะครับผมก็ได้ทำการรวบรวมมาจากในกลุ่มแล้วก็แฟนเพจนะครับผมจากที่เพื่อนๆโหวตกันเข้ามานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับผมจัดไปฮะ อันดับที่10นะครับผมกับ Quicksilver นั่นเองนะครับ Quicksilver เนี่ยนะครับผมเมื่อ10อันดับฮีโร่ที่คนเกลียดในซีซั่นที่1ในคลิปก่อนนู้นนะครับผมก็มันก็ติดนะพอมาคลิปล่าสุดนี้นะครับ patch ล่าสุดนี้มันก็ติดนะครับเรียกได้ว่าเกลียดแม่งทุกซีซั่นเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็คือว่าฮีโร่ตัวนี้อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่า ultimate skill ของเขาเนี่ยนะครับมันปล่อยหนืดซึ่ง CC มันเยอะมากนะครับหนืดมันเยอะมากนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราปล่อยจังหวะที่แบบไม่ดีนะครับผมอาจจะพาเพื่อนเราเนี่ยนะครับผมติดหนืดแล้วก็โดน damage ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเรียกได้ว่าทั้งทีมตัวเองเกลียดแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามเกลียดเลยก็ว่าได้นะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจเลยนะครับถ้าเกิดว่าคนเล่นเป็นนะแต่ว่าถ้าเราเจอคนที่เล่นไม่เป็นแล้วปล่อยหนืดใส่ทีมตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าเกลียดคูณ2มากนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผมเป็นตัวที่คนเนี่ยเกลียดมากนะครับผมทั้งทีมตัวเองแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามนะฮะ ตัวที่9นะครับผม Scarlet Witch นะครับสำหรับ Scarlet Witch เนี่ย patch ล่าสุดนี่ติดอันดับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่สาย mage นะครับเขาเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มี skill มีเอฟเฟกต์ stun เยอะนะครับผมนั่นก็คือ skill ที่2แล้วก็ skill ที่3ของเขานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราโดน combo skill ที่2แล้วก็ skill ที่3เนี่ยนะครับติดต่อกันเนี่ยมันจะทำให้เราติดเอฟเฟกต์ stun แล้วก็โดน ultimate skill ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงมากนะครับ ultimate skill ของเขาเนี่ยหลังจากที่มันสร้าง damage เสร็จมันก็จะมีเอฟเฟกต์ stun อีกนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่สาย mage ที่คนเกลียดมากที่สุดนะครับ damage มันแรงมากนะครับผมในช่วง late game นะครับเปิด ulti ใส่ carry ตัวบางๆเนี่ยบอกได้เลยว่าทีเดียวเกือบตายนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คนเกลียดมากที่สุดณตอนนี้ณ patch ล่าสุดนี้นะครับที่เราได้ทำการรวบรวมมานี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันครับ ฮีโร่ตัวที่ 8 ยอนดูนั่นเองนะครับยอนดูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ติด top มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับผมสำหรับ 10 อันดับฮีโร่ที่คนเกลียดมากที่สุดณซีซั่นตอนนี้ณ patch ล่าสุดนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับสำหรับยอนดูเนี่ยนะครับเป็นฮีโร่สาย carry โจมตีไกลเนาะมันเป็นตัวที่โจมตีไกลมากนะครับโจมตีไกลจริงๆนะครับแต่ว่าใครที่เล่นตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะต้องเป็น pro player นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเล่นยากมันบังคับยากนะครับตัวของเขาเนี่ยนะครับแน่นอนมันโจมตีไกลแล้วมันโจมตีแรงด้วยนะครับเวลาเราจะเข้าถึงตัวมันเนี่ยนะครับเราเข้าถึงตัวมันได้ยากมากนะครับผมเพราะว่าเขามี skill 2นะครับผมที่คอยเตะตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้กระเด็นออกไปไกลๆนะครับซึ่งเข้าถึงตัวมันได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเป็นตัวที่แบบถ้าเกิดว่าเจอ pro player carry ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ได้รับประทานมันแน่นะครับเป็นตัวที่โกงมากนะครับผมแต่ว่าจะต้องมี skill play นิดนึงนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่โจมตีไกลนะครับผมเข้าถึงตัวมันได้ยากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียท่าเข้าไปเนี่ยก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวมันบางมากนะครับไม่มีเกราะอะไรเลยนะครับเป็นหนึ่งตัวนะครับผมที่ค่อนข้างโกงและคนเกลียดมากที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า กัปตันอเมริกาครับ patch ล่าสุดนี้ติดอันดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฮีโร่ที่มีคนเกลียดมากที่สุดนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัวที่โกงมากนะครับมันเป็น fighter นะครับผมแต่ว่าคนไทยเนี่ยชอบเอามาเล่นในส่วนของตำแหน่ง jungle นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นตำแหน่ง jungle เนี่ยตัวมันจะโหดมากนะมันสามารถที่จะเข้าล้วงตัวพวก carry ก็ได้นะครับ damage มันเยอะนะครับผมแล้วก็เกราะมันเยอะมากนะครับเข้าไปล้วงตัวหลังๆเนี่ยได้สบายเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมเป็นคู่ปรับกันกับแกมบิดเลยนะฮะแกมบิดนี่กลัวมากเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นตัวที่คนเกลียดมากที่สุดนะครับผมเกราะมันเยอะ damage มันก็แรงนะครับผมแล้วก็กัดไม่ปล่อยด้วยนะครับฮีโร่ตัวนี้ ฮีโร่อันดับที่6นะครับสเกิร์ตนั่นเองนะครับสเกิร์ตนี่นะครับเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่โกงมากนะครับเป็นฮีโร่อันดับต้นๆเลยนะครับเป็นฮีโร่ที่เลือดเด้งเยอะเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแน่นอนนะครับ เลือดมันเด้งนะครับเอามันลงยากมากนะครับใครที่จะเจอกับมันเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าต้องออกตัดเลือดมาก่อนนะครับเป็นไอเทมชิ้นแรกเลยไม่ว่าจะเป็นธานอสนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเอามันลงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอ pro player เนี่ยนะครับผมอาจจะ2คนถึง3คนเลยแหละนะครับผมที่จะเอาตัวนี้มันลงได้นะครับเป็นตัวที่โกงมากนะครับผมเจอใน map เนี่ยเป็นต้องหลบนะครับฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับถ้าเกิดว่าคนเล่นเป็นนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันถูก buff ขึ้นอีกนะครับจริงๆมันก็โกงแล้วแหละ patch ที่แล้วนะแล้วมา patch ล่าสุดเนี้ยเนี่ยมันก็ถูก buff ขึ้นนะครับผมคนอื่นผู้เล่นเขาว่าโกงนะแต่ทำไมไม่รู้นะครับผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่าตัวนี้มันด้อยกว่าตัวอื่นอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมก็นะฮะเดี๋ยวเรารอดู patch ต่อไปนะครับว่าฮีโร่ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ patch ล่าสุดนี้บอกได้เลยว่ามีแต่คนเกลียดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกัน ฮีโร่อันดับที่5นะครับ Human Torch นะครับ Human Torch เนี่ยเป็นฮีโร่ที่โกงมากนะครับเป็นฮีโร่สาย mage นะครับซึ่งมันเป็นฮีโร่สาย mage ที่แตกต่างจากตัวอื่นมากๆนะครับปกติฮีโร่ตัว mage อื่นๆเนี่ยนะครับมันจะ เฉยชาใช่ไหมช้าไม่ค่อยมี skill คอยหลบหนีแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้ครับมันแตกต่างฮะมันมี skill ที่คอยหลบหนีนะครับแล้วก็พลังโจมตีมันเนี่ยแรงมากนะครับผมตามสไตล์ฮีโร่สาย mage เนาะเป็นฮีโร่ที่ถ้าเกิดว่าเจอ pro player เล่นเนี่ยนะครับผมก็คือว่าเขาจะไม่กลัวป้อมทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับก็คือว่าแม่งเข้ามาครอบกูถึงในป้อมเลยนะครับเป็นตัวที่แม่งจับทางได้ยากมากนะครับผมแล้วมันแบบถ้าเกิดว่าเจอคนพลิ้วๆหน่อยเนี่ยบอกได้เลยว่าอยู่ดีๆเราก็อาจจะโดนคาป้อมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้บอกได้เลยว่ามันไม่กลัวป้อมทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับมันครอบได้หมดนะครับตัวของเขามันเร็วนะฮะจับทางได้ยากนะครับผมนี่ก็คือหนึ่งสาเหตุที่คนเกลียดมากที่สุดนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ อันดับที่4นะครับผม Star-Lord นะครับ Star-Lord เนี่ยนะฮะเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ Human Torch นะครับซึ่งเพียงแค่มันต่างกันตำแหน่งคนละตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับแน่นอนนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมมันมีความคล้ายคลึงก็ตรงเพราะว่ามันมี mobility ที่เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับฮีโร่ carry ตัวนี้นะครับผม Star-Lord นะครับนั่นก็คือ skill ที่ 2 ของเขานั่นเองนะครับซึ่ง skill ที่2ของเขาเนี่ยนะครับมันวิ่งไวมากนะครับมันเคลื่อนที่ไวมากนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ได้นานถึง 2.5 วินาทีเลยทีเดียวนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มี mobility ที่เยอะที่สุดในเกมนะครับจับทางได้ยากมากนะครับผมคือแม่งพุ่งเข้ามายิงเรานะครับแล้วก็หนีไปนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คนเกลียดมากที่สุดณตอนนี้ณ patch ล่าสุดนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ฮีโร่อันดับที่ 3 ที่คนเกลียดตลอดกาลนะครับนั่นก็คือ Doctor Strange นะครับ Doctor Strange เนี่ยก็ติดตั้งแต่10อันดับที่คนเกลียดคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับในซีซั่นที่1นะครับซีซั่นที่2นี้ก็ติดเหมือนกันนะครับเป็นฮีโร่ที่บอกได้เลยว่ามีแต่คนเกลียดทั้งนั้นเลยนะครับเป็นฮีโร่สาย mage เนาะนะครับมีแต่คนเกลียดในส่วนของ skill ที่ 2 ของเขามากนะครับซึ่ง skill ที่ 2 ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันแรงมากนะครับ skill ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด4 skill นะแม่งแต่ละ skill เนี่ยมีแต่ skill โกงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม skill 1ย้อนเวลา skill 2ก็ damage แรง skill ที่3เนี่ยเป็นวงแหวนเวทนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ warp ไปได้นะครับหรือว่าเราจะปล่อย skill ผ่านวงแหวนเวทให้มันไกลขึ้นได้นะครับ ultimate skill ของเขาเนี่ยก็แรงนะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่คนเกลียดมากที่สุดนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะซื้อฮีโร่ตัวนี้ไปลง rank นะครับบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดนะฮะเพราะว่า rank สูงๆเนี่ยนะครับผมมันโดนแบนบ่อยมาก ฮีโร่ตัวที่2นะครับแกมบิดของเรานั่นเองเป็นฮีโร่ตัวใหม่เลยนะครับตัวใหม่ๆเลยนะฮะเพิ่งมาไม่นานนี่เองนะครับเป็น carry ที่คนเกลียดมากที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับผมณตำแหน่งเดียวกันนะครับฮีโร่ตัวนี้ครับเรียกได้ว่า Carry เนี่ยฮีโร่สาย carry เนี่ยคนจะเกลียดฮีโร่ตัวนี้มากที่สุดนะครับสำหรับตำแหน่ง carry โจมตีไกลของเขานะฮะก็คือ damage มันแรงมากนะฮะแล้วมันเก็บ stack ได้ถึง 14 ชั้นนะครับมันสามารถที่จะปล่อยไพ่ไปแบบบริเวณกว้างๆได้นะครับรอบตัวของเขานะครับมันมี skill ที่คอยหลบหนีได้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าถึงฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้าถึงตัวได้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีแต่ตายกับตายนะครับระยะประชิดมันเนี่ยนะครับมันสร้าง damage แบบจังๆเลยนะครับสำหรับการปาไพ่ของเขานะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น carry ที่โกงมากแล้วคนเกลียดมากที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับผมอันดับที่ 2 ของ patch ล่าสุดนี้นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่อันดับที่ 1 เลยนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ และอันดับที่1นะครับก็คือฮีโร่ตัวนี้นะครับที่คนไทยยกให้เป็นฮีโร่ที่คนไทยเกลียดที่สุดณตอนนี้ patch ล่าสุดนี้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าแมนทิสนั่นเองนะครับแน่นอนนะฮะแมนทิสเนี่ยมันไม่ได้โกงอะไรนะมันไม่ได้มี damage แรงอะไรเลยนะครับมันเป็นตัว support นั่นเองนะครับผมมันเป็นตัว sup นะฮะซึ่งเป็นตัวเนี้ยมันจะต้องไปกับเพื่อนนะครับไปกับเพื่อนนะครับไปคนเดียวเนี่ยเราไม่ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปกับเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยโหดขึ้น 50% เลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเขานะครับผมคอย support เพื่อนคอยเพิ่ม HP ให้กับเพื่อนนะครับผมแถมยังมี skill ที่คอยล็อกอีกด้วยซึ่งมันจะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย stun นานถึง 2.5 วินาทีเลยทีเดียวนะครับซึ่ง 2.5 วินาทีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราฟังมันอาจจะนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเกมเนี่ย 2.5 วินาทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปกับ carry ที่มันโกงๆอย่างเช่นแกมบิดเนี่ยบอกได้เลยว่าร่วงสถานเดียวนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่ทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเสียจังหวะมาหลายครั้งเลยนะครับมีแต่คนบ่นกันทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ครับอันดับที่ 1 ของเราเป็นยังไงฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปจัดอันดับนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะโอเคนะครับหากเพื่อนมีคำติชมอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์บอกได้นะครับสามารถจะคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับอันนี้ก็คือผมได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับบางตัวอาจจะไม่มีนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมอย่างเช่นพวก Ant-Man Deadpool เนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ได้โหวตมานะผมก็เลยไม่ได้เอามานะครับโอเคนะครับหากเพื่อนอยากให้ผมจัดอันดับอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากให้รีวิวตัวอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีอะไรมากนะก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ